ต้องยอมรับนะว่า ณ ปัจจุบันนี้ในบริษัท ไลออนมอลล์ ไม่สามารถมีกระแสสินค้าตัวไหนมาต้านในส่วนของตัว D-Black Sesame Oil หรือน้ำมันงาดำสกัดเย็นของ ไลออนมอลล์ ได้ เพราะงาดำเนี่ยทานแล้วมันมีประโยชน์กับร่างกาย ทำไมครับ เพราะมันเป็นธัญพืชนะครับที่ผ่านงานวิจัย จากนักวิทยาศาสตร์มาเรียบร้อยแล้วว่า นะครับ ในส่วนของงาดำเนี่ยเขามีสารอาหารมากกว่า สี่สิบแปด ชนิดที่มีประโยชน์กับร่างกายเรา อาทิเช่น งาดำมีอาหารหลักครบ ห้า หมู่ คาร์โบไฮเดรต ไขมันโปรตีน วิตามิน และเกลือแร่ มีครบหมดเลย นั่นแสดงว่าใครก็ตามแต่รับประทานงาดำเข้าไป สิ่งที่เราจะได้คืออะไร สิ่งที่เราจะได้ก็คือได้ความแข็งแรงของเซลล์ เพราะเซลล์เราเนี่ยได้สารอาหารครบทั้ง ห้า หมู่ตามที่ต้องการ นะครับ มีโอเมก้า สามหกเก้า วิตามิน บี รวม ทำหน้าที่ในเรื่องของการบำรุงระบบประสาทและระบบสมอง ดังนั้นใครก็ตามแต่ที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของความเสี่ยง ในเรื่องของระบบประสาทและระบบสมองอาทิเช่น นะครับ กล้ามเนื้ออ่อนแรง อัมพฤกษ์อัมพาต เส้นเลือดในสมองตีบ เส้นเลือดในสมองแตก นะครับ อัลไซเมอร์ พาร์กินสัน นะครับ ชาตามปลายมือปลายเท้า นะครับ เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวของระบบประสาททั้งสิ้น แต่วันนี้นะครับในงาดำมีโอเมก้าสาม โอเมก้าหก โอเมก้าเก้า วิตามิน บี รวม ซึ่งมันเป็นสารอาหารที่สำคัญมากๆกับสมองเรา มันก็เลยช่วยให้สมองเราแข็งแรงได้ นะครับ มีแร่ธาตุเหล็กช่วยบำรุงเลือด มีแคลเซียมบำรุงกระดูก แมกนีเซียมทองแดงสังกะสีปรับสมดุลฮอร์โมนของร่างกาย ดังนั้นใครก็ตามแต่ทานงาดำเป็นประจำจะแก่ช้านะ พวกเราชอบแก่เร็วหรือแก่ช้าครับ ใครตอบขอให้แก่ช้านะ ใครที่ไม่ตอบอะไรก็ปล่อยไปตามวัยแล้วกันเนาะ อ่า นะฮะ ต่อมาครับ งาดำมีวิตามิน อี ช่วยบำรุงผิวและเส้นผม สังเกตนะครับ ใครก็ตามแต่ทานงาดำเป็นประจำ ผิวจะเต่งตึงและผมจะดกดำ หยุดการหลุดร่วง มีตัวอย่างครับ แม่น้อยของเรา แม่น้อยของเราเนาะ นะครับ ผมขาวโพลนมาแต่ไกล แต่พอทานงาดำ ทานงาดำ ทานงาดำไปปรากฏว่า ผมที่ขาวโพลนกลับมา ดำเรียบร้อยแล้ว อ่า นี่คือเรื่องจริง นี่คือเรื่องจริง นะครับ แต่สารสกัดที่ถูกวิจัยพบในงาดำ ที่มีส่วนสำคัญมากๆเลย มันก็คือในส่วนของสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเซซามีน เพราะ ผลงานวิจัย ผลงานทดลองของนักวิทยาศาสตร์ไทยคนนั้น พบว่า คุณสมบัติของเซซามีนมันทำหน้าที่ลดการอักเสบของเซลล์ เหตุผลที่คนเราป่วยเป็นโรคโน่นโรคนี่ต่างๆมากมาย เป็นเพราะเซลล์ของเรามันเกิดการอักเสบนั่นแหละครับพวกเรา แต่วันนี้คุณสมบัติของเซซามีนมันคือลดการอักเสบของเซลล์ได้ แสดงว่าถ้าเกิดเราทานงาดำเป็นประจำ เซลล์มันก็ไม่อักเสบพอเซลล์ไม่อักเสบเราก็จะไม่ป่วยถูกปะ ดีไม่ดีแบบนี้ครับ นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญสำคัญมากกว่าลดการอักเสบคือ มันสามารถไปทำลายการเติบโตของเซลล์มะเร็งด้วยวิธีการตัดท่อน้ำเลี้ยงเซลล์มะเร็งได้ ป้องกันมะเร็งไม่ให้มันให้อ่าป้องกันมะเร็งไม่ให้มันมีอาหารก็คือโปรตีนรับประทาน เออนะครับงานวิจัยนี้นะครับหลังจากวิจัยเรียบร้อยแล้วส่งไปประกวดครับได้รับรางวัลเหรียญทองมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันนี้นะครับหลายๆประเทศเขาเอาเซซามีนนะครับไปจดสิทธิบัตรขึ้นทะเบียนเป็นยารักษามะเร็งก็มีมาแล้วนะพวกเราครับ อ่าเพราะมันผ่านงานวิจัยว่ามันสามารถทำลายวงจรชีวิตของเซลล์มะเร็งได้ อ่านะฮะดังนั้นวันนี้ ในประเทศไทย ก็เลยมีการผลิตงาดำออกมาจำหน่ายเป็นอาหารเสริมหลายๆยี่ห้อเยอะแยะมากมายบางยี่ห้อเอางาดำไปผสมกับ น้ำมันน้ำมัน ชนิดอื่น แล้วก็เรียกกันว่าน้ำมันสองสหายสามสหายสี่สหายพวกเราครับรู้ไหมครับว่าทำไม ทำไมหลายๆยี่ห้อจึงต้องมีการเอาน้ำมันงาดำไปผสมกับน้ำมันชนิดอื่นๆเหตุผลก็เพราะว่าน้ำมันงาดำน่ะมันมีราคาแพงมาก ดังนั้นเพื่อเป็นการลดต้นทุนก็เลยจะเป็นจะต้องเอางาดำผสมกับน้ำมันชนิดอื่น เพื่อให้ต้นทุนการผลิตมันลดลงแต่คุณภาพสู้งาดำอย่างเดียวไม่ได้เพราะงาดำเนี่ยนะครับ ถูกขนานนามว่าเป็นราชินีของพืชน้ำมันและเป็นราชันแห่งธัญพืช วันนี้มีหลายคนเอางาดำไปรับประทาน ก็จะได้สุขภาพด้านต่างๆมากมายกลับคืนมาอย่างเช่นอันนี้คุณพ่อผมนะครับ อายุเก้าสิบสามคุณแม่ผมอายุแปดสิบปี พ่อผมล้ม นะฮะแล้วก็สะโพกหักผ่าตัดใส่สะโพกเทียมเป็นเหล็ก ใส่บริเวณสะโพกไว้ นะครับทีแรกคุณหมอบอกว่าเดินไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าคนอายุเก้าสิบสามปี กับสะโพกหักเนี่ยจะกลับมาเดินได้ยังไงแต่หลังจากพ่อผมผ่าตัดใส่เหล็กเทียมนะครับสิบวันหลังจากออกโรงพยาบาลมาปรากฏว่าพ่อผมสามารถฝึกเดินได้แบบนี้ และณปัจจุบันนี้นะครับพ่อผมก็ไม่ต้องใช้ walker แล้วก็เดินปกติเหมือนคนยังไม่เคยสะโพกหักเลยเอางี้ดีกว่าณปัจจุบันนี้ นะครับอันนี้ตอนใหม่ๆนะ อันนี้ตอนใหม่ๆนะ นะครับนี่คนอายุเก้าสิบสามปีนะ ส่วนผู้หญิงคนนั้นคือแม่ผมนะ อายุแปดสิบนะ อ่านะฮะทั้งสองท่านนะกินงาดำเป็นประจำ นะครับลูกชายขายงาดำพ่อแม่ก็เลยจำเป็นต้องต้องกินงาดำนะครับแต่ก็โชคดีนะครับทำให้สุขภาพท่านแข็งแรง นะอ่ะโอเคนะครับสุภาพสตรีท่านนี้นะครับก็เป็นคุณแม่ของสมาชิกเราคนหนึ่งนะครับป่วยเป็นโรคเบาหวานน้ำตาลสูงสามร้อย แปดสิบเจ็ด รักษามาหลายปีจนได้สมุดพกเออนะฮะแต่หลังจากมีโอกาสมารับประทานน้ำมันงาดำสกัดเย็นของเราปรากฏว่าปัจจุบันนี้น้ำตาลเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสอง แล้วก็ไม่ได้เป็นเบาหวานแล้วนะปัจจุบันนี้ เคสนี้เป็นสามีของสมาชิกเราก็คือน้องจูน ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ ผ่าตัดมะเร็งลำไส้ แต่หลังจากผ่าตัดเสร็จต้องเอาลำไส้ใส่ถุงแขวนไว้นอกร่างกายเพราะหลังจากผ่าแล้วเลือดก็ยังคงมีเชื้อมะเร็ง หลังจากน้องจูนเอางาดำกับผักเม็ดไปให้รับประทานปรากฏว่าปัจจุบันนี้ ตรวจเลือดแล้วนะครับ ในเลือดไม่มีเชื้อมะเร็งและสามารถเตรียมที่จะผ่าตัดเอาไส้เข้าสู่ร่างกายได้เรียบร้อยแล้ว สุดยอดไหมสุดยอดไหมสุดยอดนะ เคสนี้ก็เป็นคุณแม่ของสมาชิกเรานะครับ ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ รักษาโดยการคีโมฉายแสงตามแผนเรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่าทานงาดำไปทานงาดำมา ปัจจุบันนี้นะครับ ในเลือดก็ไม่มีเซลล์มะเร็งแล้วเช่นกัน เคสนี้ชื่อน้องกลานเมื่อกี้เห็นเข้ามาแวบๆนะครับ ก่อนหน้านี้ป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกเนาะนะครับ ร่างกายผอมแห้งแรงน้อยตัวดำคล้ำนะครับ หลังจากทานงาดำของไลออนมอลล์เรานะครับ ปรากฏว่าปัจจุบันนี้นะครับ หมอบอกว่าในเลือดไม่มีเชื้อมะเร็งแล้วนะครับ เคสนี้นะครับด็อกเตอร์โบนะครับ ป่วยเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับ เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็ง รักษามะเร็งมาอย่างยาวนานไม่หาย มะเร็งสมองนะเคสนี้มีก้อนเนื้องอกอยู่ในสมองทั้งหมด สิบเอ็ด ก้อนนะครับ รักษามา เก้า ปีหมดเงินเป็น สิบ ล้านนะครับ กินน้ำมันงาดำของเราไปนะครับ ประมาณ สาม เดือน ก้อนมะเร็งในสมองมันฝ่อนะครับ ค่าเลือดของมะเร็งที่มันเคยสูงถึง สี่พัน กว่า ตอนนี้มันลดลงเหลือประมาณ ห้า เอ่อ หกร้อย นะครับ แล้วเธอก็ประกาศว่าเธอจะปิด หกสิบ dealer นะ เพื่อซื้องาดำไปทำบุญนะ นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปิดนะครับ แต่แว่วๆว่ากำลังจะปิดอีก หกสิบ dealer นะฮะ อ่ะ เคสนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะ วันนี้ขออนุญาตให้ดูนะ นะครับ เพราะว่าชั่วโมงนี้นะ พวกเราเห็นด้วยนะครับว่า ในเมื่อบริษัทไลออนมอลล์ของเราเนี่ยมีของดี ของดีก็คืออาหารเสริมของเรามันดี ดังนั้นเราจะต้องทำการตลาดเกี่ยวเรื่องการขายสินค้า ขายสินค้าเพื่อชวนคนมาร่วมขายสินค้า เอาง่ายๆ ภาษาง่ายๆ ภาษาชาวบ้าน การจะทำธุรกิจเครือข่ายให้สำเร็จครับ ใช่ครับ พี่ พี่ทันเร็วๆนี้ครับ อ่า นะฮะ การทำธุรกิจให้สำเร็จ นะครับจะต้องขายสินค้าและชวนคนมาช่วยขายสินค้า แล้วชวนใครมาขายสินค้าก็ชวนคนที่กินสินค้าและได้ผลลัพธ์นั่นแหละมาช่วยขายสินค้า เกิดเป็นสายงานเกิดเป็นเครือข่ายเรานะครับเคสนี้นะครับลองดูเจ้าตัวพูดเองแล้วกันเนาะ
สมิตานะคะ ก็ตัวเองมีปัญหาสายตาค่ะ
อืม
ไม่สบายเป็นวัณโรคขึ้นสมองค่ะ
วัณโรคสมองผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละครับ
วัณโรคขึ้นสมอง
ร้อย
วัณโรคสมอง
ก็คือมีปัญหาเรื่องสายตาการมองเห็นนะคะพอดีตอนแรกเลยก่อนที่จะมาเจอน้ำมันงานี่ค่ะตัวเองจะมีปัญหาเรื่องสายตาจะมองเห็นอยู่สองสีเท่านั้นก็คือสีดำกับสีขาว ก็คือมองไม่เห็นสี แดงสีเหลืองสี ต่างๆนี่มองไม่เห็นเลยก็พอดีมีโอกาสได้มาเจอน้ำมันงาดำใช้น้ำมันงาดำในการรักษา ปัจจุบันนี้มันก็ดีขึ้นนะคะมองเห็นสีสันมองเห็นสีแดงสีเขียวสีเหลืองอะไรเงี้ยมองเห็นได้
คือมีปัญหากับเรื่องการใช้เงินนะคะพี่ เพราะว่าสีตังก็ไม่รู้ไงคะ
อ๋อ ใช่ใช่
เออเออมันเป็นเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ก็คือตอนแรกเลยอ่ะก็คือตัวเองจะมองไม่เห็นเลยว่าแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยนี่คือแบงค์
มันคือแบงค์อะไร
มองแยกไม่ได้เลยใช่
โอ้โห
พอดีเอ่อก็เลยมากินน้ำมันงาดำแล้วก็ขายของได้ค่ะณปัจจุบันนี้ก็คือแยกได้แบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันเนี้ยแยกทิ้งได้
แล้วเมื่อก่อนไม่ทรมานแย่เลยครับ
ยอมรับค่ะทรมานค่ะร้องไห้ทุกวันเลย
และ แล้วแล้วแล้วไอ้ตอนที่เราเรารู้ตัวว่าเราเป็นวัณโรคขึ้นตา
ขึ้นสมอง
ขึ้นสมองแล้วมันทำให้จอประสาทตามีผลมีผลเสียหาย
ใช่
มองไม่เห็นสีนอกจากดำกับขาว
ใช่
ตอนนั้นรักษาตัวเองไหมครับ
ก็คือบอกบอกตรงนะคะคือตอนแรกเลยคือไปรักษารักษาผิดก็คิดว่าไอมันไอก็นึก
เออ ครับ
พวกเราว่าเคสนี้หนัก
ว่าเป็นโรคไอธรรมดา
อืม
ไหมเคสนี้หนักไหม
ก็คือหมอพอพอไปรักษาไอหาย
ป่วยเป็นวัณโรคสมอง
ครับ
ก็พอดีมีพี่คนนึงเขาเป็น
รักษาไม่หาย จนมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของสายตา
หมออยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาล ตำรวจก็เลยไปขอ
ครับ
นะครับชีวิตที่ผ่านมาคือ
ยัดยาให้เขากิน ก็ปรากฏว่าอยู่ไปก็เราคิดว่า
เห็นแต่สีขาวกับสีดำ
ปัญหาไอมันหายแล้ว
อืม
ไม่เห็นสีอื่นเลย
แต่ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งก็คือเหมือนว่าจอประสาทตามันวูบไปเลยมันดับวูบไปเลยมองไม่เห็นเลย
ไปไหนมาไหนไม่ได้เพราะมันเวียนหัวตลอดเวลา แต่หลังจากมารับประทาน
เห็นแต่สีขาวไม่เห็น ก็ถึงแล้วพอดีไปตรวจที่โรงพยาบาลประสาทวิทยา
งาดำของไลออนมอลล์เราปัจจุบันนี้
หมอบอกว่า
อืม
สายตาปกติมองเห็นทุกสีตามปกติไปไหนมาไหนได้
เป็นวัณโรคขึ้นสมอง แล้วก็ตอนนี้ก็คือรักษาวัณโรคหายแล้วตอนนี้เป็นแผลเป็นที่สมอง
เนาะ ไปไหนมาไหนได้ โดยที่
แล้ว
ไม่ต้องให้สามีช่วยประคองเหมือนกับก่อนหน้านี้อีกต่อไป
หมอเขาบอกว่ารอให้แผลเป็นที่สมองเนี่ยมันจางหายไปแล้วมันจะหาย
เออ
นะนี่คือส่วนของ
ไปเองอะไรเงี้ย
ครับ
ตัว
แต่พอดีก็มีโอกาส
งาดำครับ
ก็คิดว่ารอ
หรือแม้แต่ใครก็ตามแต่นะครับที่ไปเจอปัญหาสุขภาพรุมเร้าอย่างเช่นเคสนี้นะครับ กินเหล้านะกินเหล้าเนี่ยคนที่กินเหล้าเนี่ยระวังไว้เลยครับอาการโรคตับจะตามมานะครับกินเหล้าเนี่ยคนเป็นโรคโรคตับจะตามมา พอเป็นโรคตับตามมาก็ต้องกินยาตามหมอสั่ง กินยาไปกินยามากินยาไปกินยามากลายเป็นโรคไตตามมามันจะเป็น step นี้เลยมันจะเป็น step นี้เลย นะครับแล้วก็เสียชีวิตด้วยอาการ อ่าไตวายตาย เคสนี้ก็เป็นเหมือนกันครับเป็นน้องชายของแม่สำเรียนเรา นะครับกินเหล้านะครับประจำขับรถกินเหล้านะครับแล้วกินเหล้าขาวก็กลายเป็นโรคตับแล้วก็รักษาโรคตับด้วยการกินยาเสร็จปุ๊บก็ลามไปกลายเป็นโรคไตและหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ระยะไตวายต้องฟอกไต ไม่มีแรงไปไหนมาไหนแต่นะแลพี่สำเรียนปิด dealer ไปปรากฏว่าเอางาดำไปให้น้องชายทาน ทานไปทานมาปรากฏว่านะครับ ทานไปทานมาปรากฏว่าปัจจุบันนี้นะครับอาการดีขึ้นแข็งแรงขึ้น นะฮะลองฟังดูครับ
มีโอกาสได้เอาผลิตภัณฑ์ไปให้น้องชาย ซึ่งน้องชายป่วยเป็นอะไรครับพี่
น้องชายป่วยเป็น
ก็อยากฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับว่าวันนี้นะครับในส่วนของ
เออ อะไร ตับแข็งที่แรกเป็นตับแข็งเป็นน้ำท่วมปอดไปนอนโรงพยาบาลได้เจาะปอดแล้วก็มา
งาดำของเรามาเป็นสินค้าที่ราคา ที่ทุกคนสามารถซื้อนำไปรับประทานได้ราคาเป็นแค่กล่องละห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นมีสามสิบเม็ดนะครับกินเช้าเม็ดเย็นเม็ดเช้าเม็ดเย็นเม็ด
ความดัน ความดันเสร็จแล้วมา ไอ้สุดท้ายก็คือ ไตวาย
อืม
ระยะ
สำหรับคนที่ยังไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรกินเพื่อ
แล้วแล้วอาการเขาหนักถึงขนาดไหนก่อนหน้าเนี้ยก่อนหน้าที่จะเอายาไปให้กิน
บำรุงป้องกันไม่ให้ร่างกายเกิดปัญหาในอนาคตแต่ถ้าเกิดใครก็ตามแต่มีปัญหาสุขภาพป่วยไปแล้ว
ก่อนหน้าที่ให้ยากินอ่ะเพราะว่านอนอยู่โรงพยาบาลอ่ะเดือนครึ่งเสร็จแล้วน็อก
นะฮะก็
น็อกก็ปั๊มปั๊มปั๊มเสร็จแล้วมันก็ฟื้นมา
กินเหมือนกับยารักษาโรคแต่ทานก่อนอาหารดีกว่า
พอฟื้นมาหมอก็บอกว่า
หลังอาหารเช้าสองเม็ดกลางวันสองเม็ดและเย็นสองเม็ดกินจนกว่า
คืออยู่แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าประมาณนั้นแหละ
อืม
อาการจะดีขึ้น
เพราะว่า
นะครับฝากไว้ด้วยครับกับ ดี Black Sesame Oil น้ำมันงาดำสกัดเย็นของไลออนมอลล์เรา